ทาน้ำจิ้มแล้วนะครับ
น้ำจิ้มนี้เราต้องไป ทำให้สุกก่อนนะต้องไปเคี่ยวก่อน เคี่ยวพอให้เหนียวเหนียวนะอย่าไปเหนียวมากอย่าให้มันหวด แล้วเราก็คอยพลิกนี่นะครับอย่าให้เนื้อมัน ไหม้ดำนี่อย่างเงี้ยนะครับคอยพลิกตลอดนี่อย่างเงี้ยนะครับใช้ได้ นะอย่างเงี้ยนะเนี่ย ไฟจะเริ่มแรงอย่าไปใช้ไฟแรง นะถ้าไฟใช้แรงแล้วมันสู้ไม่ไหว นะพวกผักพวกนี้มันจะอรรถรสมันจะไม่ได้รสชาติ
อ๋อครับ
ครับสวัสดีครับมื้อนี้ขวัญพาเลาะนะครับสิพาไปเฮ็ดบาร์บีคิวกันนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ
อะไรนะ ฮัลโหล
นี่นะครับสำหรับเนื้อหมูที่หั่นแล้วนะครับ เนื้อหมูสันคอนะครับ หั่นเป็นลูกเต๋านะครับ เครื่องปรุงที่ใช้ในการหมักหมูนะครับ ทำการหมักหมูกันเลยครับ
ทำการหมักครับ
ใส่ถุงละ ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาว
ผงปรุงรส
ผงชูรส
ผงปรุงรส
ผงปรุงรส ผงปรุงรส
ปรุงรส ซอสหอยนางรม
ใส่ซอสหอยนะครับ
หอยนางรม นี่มา ปึ๊บ เดี๋ยวก็เอานี้ไป ตำ4 อัน ซอสฝาเขียว
ใส่ซอสฝาเขียว
ซอสฝาเขียวถ้าซอสฝาสีเล่ไม่ใช่นะครับ
ใส่หลายแซ่บหลายป่ะครับ
ซอสฝาเขียว
ซอสฝาเขียวต่อด้วย
ซอสมะเขือเทศ
ซอสมะเขือเทศ
ใส่เข้าไปครับอยากกินแค่ไหนใส่เยอะๆนะครับ เขย่าครับเขย่าข้อมือต้องดีหน่อยนะครับช่วงนี้ ผู้มีประสบการณ์นะครับผู้หญิงน่าจะ เทดีกว่านะครับดูแล้วซอส
ซอส <laughs> ไม่ออกเลยครับ
น้ำก็ชอเลยครับตอนนี้ น่าอร่อยมากครับแดงแป๊ดเลย สีสันเนื้อเราก็จะเริ่มมาแล้วแดงแป๊ดแล้ว
แล้วก็ซอสพริก
ซอสพริก
ซอสพริก
อยากเผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อย
ซอสพริกจะเผ็ดอมเปรี้ยวนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็นมข้นหวาน
นมข้นหวานนะครับ
บีบเลยหวานจ่วยจ่วย
กลมกล่อมครับกลมกล่อม ใส่หลายแซ่บหลายครับใส่น้อยแซ่บน้อยหวานกลมกล่อม
ตามด้วย
นมข้นจืด
นม ข้นจืด
นมข้น จืด
นะครับ
ข้นจืด
ใส่หมดป้องเลยป่ะครับนี่
บ้าบอก
เอา เห็นเปิดป้องหนึ่งก็สิใส่ว่ามันใส่หมดป้องนะ
ประมาณนี้ รอสักพักหนึ่ง นะครับรอสักพักหนึ่ง
นมข้นจืด
เดี๋ยวไป
ใส่พริกไทย
จะมีพริกไทยรากผักชี
มีรากผักชีพอไหมครับ
มีตัว มันเป็นเครื่องเทศที่หอม นะครับเสร็จแล้วก็หมัก
อ๋อ
นะครับ
ใส่รากผักชีมันหอมครับ
แล้วก็นวด นะครับนวดหมู ให้เข้าเครื่อง
ไม่ยังพอแล้ว หมักไว้อีก4-8 ชั่วโมง
หนึ่งคืน
หมักไว้หนึ่งคืนพอครับ
นำไป
อันนี้สูตรนี้หมักไว้แค่หนึ่งคืน
เฮ้ยโอ้โห
ร้อยครับ
แล้วเราก็พักไว้อุ้ย
ห
แช่ในตู้เย็น
มักเสร็จแล้วก็ซีลไว้นะครับ แล้วก็เอาไปแช่ในตู้เย็นนะครับ
หนึ่งคืน
ไว้หนึ่งคืน <coughs> อันนี้เครื่องเคียง
ก็มีพริกหยวก
หั่นพริกหยวกนะครับ
พริกหยวก นะครับนิ้วประมาณ1 นิ้วนะครับ
หั่นแต่ละชิ้นประมาณ1 นิ้วนะครับ
1 นิ้ว ประมาณนี้ ดี
ขั้นตอนเตรียมหัวหอมแดง
แดงหอมแดง
ผ่ากลางก่อนนะครับ
ผ่า สามผ่าสี่ ถ้ามันนั้นก็ผ่านี้
ต้องผ่ากลางก่อน
มันห้าผ่าสาม มันจะได้
หอมแดงเราใส่แก้เลี่ยนนะครับ
แก้เลี่ยนแก้เลี่ยน
แก้เลี่ยน
เป็นเครื่องเคียง ได้แล้วเราจะมัดปาก
หอมแดงก็ได้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็พริกหยวก
ทำท่าไทย
เตรียมสับปะรด
หั่นสับปะรดประมาณ 1 นิ้วหรือพอดีคำ นี่นะครับสำหรับสับปะรดที่หั่นไว้ และพริกหยวกนะครับ และหัวหอมแดงนะครับ หมูที่หมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ แล้วก็เครื่องเคียงครับ เรามาเสียบใส่ไม้ไว้เรียบร้อยนะครับ เราก็มาย่างกันเลยนะครับ
ทาเนยก่อน
อืม
ให้มันแข็งตัว
อืม เนยมันแข็งตัวให้มันติด เข้าใจไหมครับ
กูจะเห็นอยากจะบ่สู้ปวดหลังแห้ง
อืม
พริกบัดนี้ครับทาแล้ว
แล้วก็พริก ก็พริกทั้งสองด้าน
อืม
อืม พริก
ตัวนั้นใหม่ก้อนได้เลยตัวน้ำจอ
นะ
มันไปแห้ง
พริกแล้วก็ทาเลยบัดนี้ครับ
ทา
เอาเรื่อยยัง เอาไปเอาเลยล่ะหมดแล้วนี่ไปเอาไม่เลยครับมันโดนเลย
มาเลย มานี่มานี่ ท็อปมา ให้มึงขับต่อไป เอาครีมมาด้วย
มันจะได้หอมไงใช่ไหม
โอ้โห ให้เอาเรื่อยก็ไม่เอาครีมเลย
เอาแปรงทาสีนะครับทา
อ้าวมันต้องมีการล้างไงไม่ใช่เอามาอยู่ๆทาเอามาทานะ
ใส่แปรงทาสีทา
ใช่ไหมไม่งั้นก็ทำไม้ไผ่
น้ำใส่อีกอ่ะ
<laughs>
นะครับไม้ไผ่
นิดเดียววะ นิดไก่
ถ้าเราไม่แช่น้ำน้ำมาถูกไฟเนี่ยมันจะไหม้
ครับ
ไม้น้ำต้องแช่น้ำเป็นหนึ่งคืน
อืม พอทาปุ๊บก็พลิกปั๊บนะ
เพื่อให้ เนื้อมัน
น้ำใส่เกือบเต็ม
นั่นไป
อีกตัวเมื่อไหร่ครับใส่อัน ซอสนะครับ
ครับใส่ได้อันนี้ให้รอให้มัน ให้เนื้อมันแห้งๆอ่ะรู้ว่าเนื้อมันจะสุกเราค่อยใส่
อืม
โอเคไหม
โอเคครับ ทาน้ำจิ้มแล้วนะครับ
น้ำจิ้มนี้เราต้องไป ทำให้สุกก่อนนะต้องไปเคี่ยวก่อน เคี่ยวพอให้เหนียวเหนียวนะอย่าไปเหนียวมากอย่าให้มันหวด
ชั่วโมงกว่าคน
เอียงคือหวดครับ
หวดนี่คือว่ามัน
มันใหม่ทั้งขา
จะไหม้เลย
มันไอ้หอดเตาไฟ
อืม
แล้วเราก็คอยพลิกนี่นะครับอย่าให้เนื้อมัน ไหม้ดำนี่อย่างเงี้ยนะครับคอยพลิกตลอดนี่อย่างเงี้ยนะครับใช้ได้ นะอย่างเงี้ยนะ ไฟจะเริ่มแรงอย่าไปใช้ไฟแรง นะครับไฟใช้แรงแล้วมันสู้ไม่ไหว นะพวกผักพวกนี้มันจะอรรถรสมันจะไม่ได้รสชาติ
อ๋อครับ หอม
หอมผักกระแยง
ย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับบาร์บีคิวเฮ็ดกินเองครับ หอมคักขนาดครับ เราก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ